มารับได้ไหมครับแลนด์ยี่สิบเอ็ด ผมป่ะพี่
ไม่รู้กูแคส
ผมก็แคส
เพื่อ ไม่ต้องห่วงคุณผู้หญิง
เอ็นตะบอลเอ้ยเราขอส่งได้ไหม
อย่าอย่าแซวตำรวจอย่าแซวตำรวจ รัวจริง
ที่ต้องเห็นบอต้องเห็นช็อตที่อยู่บนเขาอ่ะมันไม่ยิงล้อผมนะมันบอกขอศพได้ไหมมันไม่ทำอะไรผมเลยนะ
เราต้องเจรจากันดีๆก่อนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมอุ้มอยู่เนี่ยผมอยู่บนรถเลยผมยืนอยู่เงี้ยผมยืนอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ยิงนะล้อมันบอกขอศพได้ไหมมันขับมาเทียบ
ป้าป้านี่สวัสดีครับ
คุณธรรม
สวัสดีครับคุณดาบยี่สิบเอ็ดเอพี คุณดาบ
เออผมเผลอผ่านมาถึงเนี้ยครับ
สวัสดีครับคุณดาบ
เออ เออมันขอโทรศัพท์อ่ะ
สวัสดีครับคุณดาบ
ไม่ดัก
ให้กล่องซ่อมให้
คุณดาบสวัสดีครับ
พี่พี่พี่ไออาร์แปดใครวะ ไอซัมเมอร์ปะไอซัมเมอร์อยู่ป่ะตรงเนี้ย
ทำไม
อยู่นี่
ไอซัมเมอร์บอกว่าเออทำไมแม่นจังวะเอ็งโดนพี่ไล่ปะ
ใช่ทำไมแม่นจังวะสามล้อ
ใช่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 
เป็นตำรวจเหรอ
พี่ดาบยิงเหรอ
เป็นหมอ
เป็นหมอ
ไม่หมอต้องต้องต้องยิงปืนขึ้นฟ้านะ
ใช่ใช่แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ ยิงปืนขึ้นฟ้านะ
ต้อง
หยุดนะ ทุกคนหยุดครับผมครับว่าไงครับว่าไงครับ
ครับผมครับผม
เออครับครับ
ต้องยกมือนะเวลาเขามาต้องยกมือให้หมดนะ
ไหนอะเอ้า
เขาไปละ
อ้าวไปแล้วโอเคโอเค
เขามาโหลครับแล้วเขาก็ไปอะไรเนี่ย
นะเขาจะมาอะไรนะอยู่นู่น
เขาจะมาแล้วเขาเขาจะมาแล้วโหล ไอ้คุณดิ้ง
เป็นการระงับเหตุที่โหดมาก
เฮ้ยพี่ ไม่นะ ไม่นะพี่อุตส่าห์เป็นคนดี
เออกูอุตส่าห์เป็นคนดีกูอุตส่าห์ส่งมาคืนศพเขาอยู่ข้างล่างกูอุตส่าห์มาคืน
คนนี้คนนี้อยู่ไม่ได้ทีนี้
โคตรโหดอ่ะ
คนนี้อยู่ไม่ได้
ที่อย่างนี้โคตรโหดอ่ะ
ที่อะไรเรื่องน้อยโหดจัดเลยที่แม่งตีกันอะไรกันแม่งโอ้โหยิงปืนขึ้นฟ้า
ไม่กินพี่บอกไม่ได้
โยขับคัน
เหลือเอาอะไรจะ
นางวางปะ ต้องเปลี่ยนคันว่ะต้องเปลี่ยนคันต้องเปลี่ยนคัน
ไม่ดีเล่นไป
แล้วยางแตกสี่ละ
ห้าไฟ
เปลี่ยนกันแหลมเลยดิ
ป๊าป๊า
มาดีมาดีมาดี
เดี๋ยวเด็กมันจะหมดนับถือเอานะป๊าป๊า
ทำไมหรือ
ป๊าป๊ารั่วเกิน
ไม่รั่วนะจริงจัง
ป๊าป๊าพี่ใหญ่บอกว่าพี่ใหญ่เขาจะเขาจะหยุดงานวันหนึ่งเขาจะออกไปเล่น story ที่โน่นกับป๊าป๊า
เขาบอกอยู่เขาอยากไปด่าไอเด็กเชี่ย
เออไอ้เหี้ยครัว
อัดอั้น
ไอ้เหี้ยครัว
ใช่เหมือนอัดอั้นอ่ะแกบอกอยากไปเล่นแกมีปากหลามแกวะ
โอ้โห
ปลาหลามเขียวอะบอกเมียนึง
โอ้โห สะโหดเลย
ไอ้เหี้ยครัวเขาบอกไงไอ้เหี้ยครัว
เจ้านี่แกเครียดอะไรวะ
ไม่รู้
อยากปลดปล่อยเหรอ
เออหนูว่าช่วงนี้แกเครียดปะ
โหดโหดเลยไฟไฟตรงห้าไฟจบเลย
เขาบอกว่าขอไอ้นี่ก่อน
ไอ้เจจบนี่เอาไก่ดอนต่อปะ
เอาต่อ คือพี่พี่บอกว่าอะไรไอ้ดอนบอกว่าอะไรนะ
ไอ้ดอนมันมาบอกว่าเอ็กเอ็กดีจะตียี่สิบเอ็ด
ฮัลโหลว่าไงพี่บอล สี่ครึ่งใช่ไหม ไม่เบื่อไม่เบื่อมามามา
กินอยู่กินอยู่ข้างล่าง
ฮัลโหลสี่ครึ่งเขาขอไฟตรงมีใครไม่อยู่ปะ
สี่ทุ่มครึ่งเลยเหรอ
ใช่ป๊าป๊าอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
ทำไมถึงดูตกใจเวลาจังอะป๊าป๊าปกติอยู่ถึงตีหนึ่ง
ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าคือเขาไม่ระยะเวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ มันอันนี้มันมันเพิ่งสามทุ่มครึ่งเองนะเอาแบบชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลยนะ
เออ
สี่ทุ่มมาบอกสี่ทุ่มอะกำลัง
เออบอกสี่ทุ่มได้ไหม มันเว้นเวลานานเกินไม่รู้ไปทำอะไร
แล้วเราต้องอุ้มต่อป่ะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเป็นไฟตรง
เดี๋ยวเปลี่ยนไปทาง เออ
เฮ้ยเฮ้ยขอมา
ฮัลโหลพี่ป๊อต พี่ป๊อตเอิมเอา
มึงกูเหลือกี่นาทีอะ
มันนานเกินอ่ะเออมามามา
อันนี้อันนี้คืออะไรเล่นก่อน
ป๊าโชว์ป๊าโชว์ได้ป่ะป๊าโชว์ได้ป่ะ
มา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 อีกดีมา มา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 
โอ้โหโอ้โหโชว์ไว้ตีเพื่อนไปแล้วหนึ่ง
เอาศพมานะ เอาศพมานะ เอาศพมาให้ฉันเอ็กดี เอาศพมา
สวย สวยไอเจสวยหนึ่ง ไอเจไม่ต้องกักไอเจไม่ต้องกักไอเจไม่ต้องกัก ไอไอไอเจไม่ต้องกักลั่นเลยเจไม่ต้องกักไอเจไม่ต้องกักอีโก้อีโก้อีโก้นั่นแหละเอออีโก้ต่ออีโก้อีโก้ต่ออีโก้ต่ออีโก้ต่อ
เอาศพ
เออ อีโก้ต่อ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 ไม่ต้องดึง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 ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวไม่ต้องดึงน้องพี่ตีเอ้ย ตี เออตีไม่ต้องดึงนะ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 ถ้าดึงแสดงว่าเราไม่อีโก้นะเออ เออตีเออเออเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เหนื่อยอย่างนั้นแหละเออไม่ต้องชุบตีอย่างเดียวตีไปเลยน้อง ตีเอ้ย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 มีใครมาฟรีปะ มีใครมาฟรีลุกมาเปล่าวะ
ตำรวจมา
เป็นมาก
ดีดี
โหดมากพี่เจโหดมาก
เขาไหมมีใครเจอเขาปะ กี้เห็นล่าสุดอยู่ปั๊มบนอ่ะ ปั๊มบนเหรอ ไม่ใช่ปั๊มปั๊มบนอ่ะพี่ปั๊มบนเฉยๆอ่ะผมเห็นล่าสุดอ่ะอยู่ปั๊มบนอ่ะ ปั๊มบนเมืองนะ
ดูนี้เชียร์น้องแม่งยัง โหดเกินเถอะ ช่วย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  ช่วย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 กูบ้าให้กูบ้าให้ช่วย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 กูบ้าให้กูบ้า ช่วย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 กันช่วยกัน โดนจับโดนจับ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มี
ฮัลโหลพี่ใหญ่อ่ะ ฮัลโหลคุณ คุณ คุณ
พี่ใหญ่ไม่อยู่พี่ใหญ่ไม่อยู่
พี่ใหญ่ไปไหน
ไม่รู้อ่ะ น่าจะออกไปข้างนอกแล้วมั้ง
ใช่เหรอ
ไอแปดไอแปดสีขาวใครขับตามมาผ่านอยู่นี่
ไอแปดใครไม่รู้ฟิล์มดำอ่ะชนได้เลยนะ
อ๋อของมันนี่มันตามผมอยู่นี่ไฮเวย์โรงพยาบาล ตำรวจอยู่ตรง เอ่อแถวโรงพยาบาลเยอะนะ
ไม่ไปอีกแล้วไปแล้วโลไอ้หนีหนีก็
ไปลั่นดิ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  ฮัลโหลลั่นดิคนเดียวก็ไหวเจ๊เชื่อพี่ดิ
ไปนะตำรวจ
ลั่นดิ
พี่ดับ
ลั่นดิ
ไม่ไม่เอาอ่ะ
เอา เออเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แหละเอ้ยทำไมถือพี่อ่ะเฮ้ย
เอามัน เอามันไอ้เดียว ไอ้เดียว
สวยน้องลั่นไป สวยน้อง สวยน้อง พี่ดูอยู่พี่เห็นอยู่สวยน้องพี่เห็นอยู่สวยพี่เห็นอยู่พี่เห็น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  พี่เห็นอยู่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  พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่เอออย่างนั้นแหละพี่เห็น พี่เห็นอยู่ เออพี่เห็นอยู่ มาตรงนี้มาตรงนี้ข้างหลังข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
เราพี่มีใครไปช่วยแหกคุกได้ไหม
เออพี่เห็นอยู่เอออย่างนั้นแหละพี่เห็นอยู่
หยุดนะครับหยุดนะ
เอออย่างนั้นแหละพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่วาง ตำรวจห้ามแบบ
เรียบอาวุธเรียบอาวุธ
ตำรวจตำรวจยังทำอะไรไม่ได้ตำรวจยังทำไม่ได้ไม่ได้มันยังไม่ลงรถ โอ้
ไอ้พี่เรียบอาวุธ
อะไรนะพี่ อ๋อโดดเต่าสิบสองได้เลยครับ
ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับพี่หนึ่งนาที
เชิญเชิญเชิญ
ตอนไหน เดียวพี่ โดนแล้วโดนแล้ว ใช่ไหมใครอุ้มอยู่มั้ง
แล้วนี้ท้องร้องไม่ดังแล้วอะ
หน้าคุกเลยหน้าคุก
แลนแลนกลางแลนกลางแลนกลาง
กูไม่ไหวแล้วมาสัตว์
โอ้ย ไวกิ้ง
เอามัน เอามัน
ไอตัวนี้กูจำได้เลย เอาศพมากลางถนนเอาศพมากลางถนน
เอาศพไปกองกลางหนอนเอาศพมากลางหนอนเอาศพมากลางหนอนพี่เก่ง เอาศพมากลางหนอน เอาศพมากลางหนอนปล่อยพี่ผมวัดปล่อยพี่ผมวัด ขอแค่ไว้ใจพอ ขอแค่ไว้พี่พี่ไรขอแค่ไว้ใจพอเล่นเลยขอแค่ไว้ใจพอขอแค่ไว้ใจพอแค่นั้นแหละ
ผมมาแล้ว
แค่ไว้ใจพอ
ดูไว้เดี๋ยวกูตายให้ดู
ฮัลโหลมีใครมีแท็กหรือไอแปดว่างไหมครับพี่
นี่ นี่
อาแปดก็ได้
แลนยี่สิบเอ็ด เพราะมันนี่ มันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดตอนที่หกไหม ไอ้คิงไหมยังเนี่ย
เพื่อนที่
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ใส่กันตลอด
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งไอ้ไม้มือสองครับอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อน
เอา
นี่คือไม่มีใช่ไหม
ทำอะไรกันอยู่พี่
ตัวมันปะ
มีใครอุ้มอยู่วะตอนนี้
ไม่มีแล้วใช่ไหมมีนะต้องหานะต้องหานะ
ไม่มี
แปดดำนะหนึ่งคันอยู่ตรง สนามบินล่างใช่ป่าว มีใครพาแหกคุกได้ไหมครับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับพี่ดอก สามคนครับ
ไม่พี่ชายครับผมสอดแนมอยู่พี่
กำลังไป
โอเคนั่นแหละเอาให้เอาผ่านก็ได้
ครับพี่ดาบทำอะไรครับพี่พี่ดาบ
ว่าไงไม่ทำอะไร
ผมสอดแนมอยู่นี่พี่
อือฮึ
สอดแนมไอโจอยู่ทำตัวมีพิรุธจัดเลย
ทำไมวะ
ก็ไอดอนเขาไล่เคสกันไอโจนั่งขับ buggy วนๆแล้วก็ไปหน้าสอนอไปอะไรก็ทำอะไรก็ไม่รู้
เอาไหนอ่ะวิอ่าวิดอ ฮัลโหล
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพอดี
อะไรพอพอเลย
อ่าอ่าเยี่ย
นี่ทำอะไรอยู่อ่ะกูป่ะ รอรอรอผมรอรับเพื่อนแหกคุก กระจายหาเขาอยู่ กระจายหาเขาอยู่โอเคโอเค
ทำครับทำสั่งทำอยู่ครับสติกเกอร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแชทซับดีกว่า ไอโจมันทำอะไรวะ
ไม่รู้มันเนี่ยพี่
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในข้างในที
ทำไมอะมึงไม่เข้าไปอะ
จีเธอจีเธอสงสัยเหรอฮะถามสงสัยไง สงสัยเหรอจีเธอสงสัยเหรอ เร็วแสนหนึ่งเร็ว